ล่าสุดครับ Toyota ประเทศไทยได้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัว Toyota Hilux TRAVO-e รถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของ Hilux โดยมารูปแบบ Double Cab 4 ประตู ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ All Wheel Drive ที่ให้กำลัง 144 กิโลวัตต์ หรือ 196 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีขนาดความจุอยู่ที่ 59.2 กิโลวัตต์อาว ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง จะวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 315 กิโลเมตรครับ และแน่นอนครับ วันนี้ทางช่อง Auto Car News จะพาไปชม 5 จุดที่น่าสนใจของ Toyota Hilux Travo รถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดนี้ครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ลองเข้าไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนจะเข้าไปดูจุดที่น่าสนใจของ Toyota Hilux Travo มาดูแนวคิดของ Toyota กันสักเล็กน้อยครับสำหรับ Toyota Hilux TRAVO-e ซึ่งเป็นรถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของ Hilux ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งตามแบบฉบับ Hilux เข้ากับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า เพื่อสนับสนุนแนวคิด Multi Plus Way สมรรถนะสูง ทนทาน ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน โดย Hilux TRAVO-e จะมีให้เลือกเฉพาะรุ่น Double Cab 4 ประตูเท่านั้นครับ ทีนี้เรามาดูจุดที่น่าสนใจจุดแรกของ Hilux Travo ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดครับ นั่นก็คืองานดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมเฉพาะตัวสำหรับ Hilux TRAVO-e ยังคงรักษาความแข็งแกร่งแบบ Hilux ไว้อย่างลงตัว พร้อมปรับรายละเอียดให้มีความทันสมัยและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า กระจังหน้าจะถูกออกแบบให้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับดีไซน์เฉพาะตัวสำหรับ Travo E โดยเฉพาะ รวมถึงยังติดตั้งชุดไฟหน้าแบบ Full LED ไฟตัดหมอก LED และไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ที่ทันสมัยขึ้น พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ โดยมาพร้อมกับบันไดข้าง และฝาท้ายแบบผ่อนแรง และแผ่นป้องกันใต้ท้องรถ Diamond Guard เพื่อเสริมความทนทาน ซึ่งทั้งหมดจะใหม่หมด ยกเว้นตรงกลางของตัวรถที่ยังดูคล้ายกับรุ่นเดิมครับ ส่วนจุดที่น่าสนใจจุดที่ 2 นั่นก็คือภายในห้องโดยสารที่หรูหราและเทคโนโลยีที่จัดเต็มพิกัดครับ ซึ่งห้องโดยสารของ Hilux Travo จะถูกยกระดับให้มีความพรีเมียมและไฮเทคอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์แบบ Soft-Tex เบาะคนขับจะปรับด้วยไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง พร้อมปุ่มปรับด้านหลัง พวงมาลัยจะหุ้มด้วยหนังปรับได้ 4 ทิศทาง และคันเกียร์ไฟฟ้าแบบ Shift by Wire ขณะที่หน้าจอต่างๆ จะได้หน้าจอชุดมาตรวัดแบบดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และระบบเชื่อมต่อ T-Connect และมีระบบ Smart Entry และ Push Start รวมถึงเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 และระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อม Auto Brake Hold ครับ มาถึงจุดที่ 3 ที่น่าสนใจของ Toyota Hilux Travo รถกระบะไฟฟ้า 100% ครับ นั่นก็คือขุมพลังและระยะทางการวิ่งของรถคันนี้ครับ สำหรับ Hilux Travo E จะขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว และให้พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 196 แรงม้า โดยใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่มีความจุ 59.2 กิโลวัตต์อาวโดยมีจุดเด่นสมรรถนะดังนี้ครับ อย่างแรกก็คือระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อที่มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ และระยะทางการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ 315 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเป็น 1 ครั้ง โดยอ้างอิงมาตรฐาน NEDC และการชาร์จไฟด้วย DC จะรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 125 กิโลวัตต์ โดยชาร์จจาก 0 ถึง 80% จะใช้เวลา 30 นาทีครับ นอกจากนี้ครับ ใน Hilux Travo E จะมีเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ Toyota ได้พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษสำหรับ Hilux Travo E ซึ่งเป็นรถกระบะไฟฟ้า EV โดยเฉพาะ เพื่อให้แบตเตอรี่และชุดขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า ได้รับการปกป้องสูงสุด ในขณะที่ยังคงความแข็งแกร่ง และสมรรถนะในการลุยแบบตามแบบฉบับของ Hilux ครับ และสิ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่ นั่นก็คือเทคโนโลยี Diamond Guard ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เนื่องจากแบตเตอรี่เป็นส่วนประกอบที่เปราะบาง และมีน้ำหนักมากที่สุดในตัวรถ EV จึงจำเป็นต้องมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งตามมาด้วย จึงทำให้ Hilux Travo E สามารถรักษาความแข็งแกร่งในการลุยแบบออฟโรดได้อย่างแท้จริงครับ และทำให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจในความทนทานของรถคันนี้ด้วยครับ และจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดก็คือระบบช่วงล่าง และการลุยแบบออฟโรดพิเศษครับ โดยช่วงล่างของ Hilux Travo E จะมากับช่วงล่าง De-Dion ที่ใช้ระบบช่วงล่างด้านหลังแบบพิเศษ ที่ช่วยลดน้ำหนัก และเสริมสมรรถนะในการควบคุมให้มีความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงยังมากับระบบ Multi Terrain Select ที่มาพร้อมกับโหมดการขับขี่แบบออฟโรดให้เลือกถึง 5 รูปแบบครับ เพื่อความพร้อมในการลุยทุกสภาพพื้นผิวครับ อีกทั้งยังมีมิติตัวรถที่พร้อมลุย โดยมีระยะต่ำสุดใต้ท้องรถอยู่ที่ 215 มิลลิเมตร และมีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 6.4 เมตรครับ และจุดสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ ระบบความปลอดภัยที่ครบครัน โดยจะมากับ Toyota Safety Sense ครับสำหรับ Hilux TRAVO-e จะมอบความอุ่นใจเต็มพิกัด ด้วยถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่งครับ และระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Safety Sense เต็มรูปแบบ อาทิเช่น PCS LDA ASB LTA รวมถึงระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันครับ ซึ่งจุดเด่นทั้งหมดที่เราได้พูดมาเมื่อสักครู่ทำให้ Toyota HILUX TRAVO-e จึงเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านของงานดีไซน์ที่หรูหราทันสมัย เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน และสมรรถนะการลุยที่ยังคงความแข็งแกร่งตามแบบฉบับ Hilux เอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมครับ ส่วนราคาจำหน่ายของ Toyota HILUX TRAVO-e ซึ่งจะถูกผลิตในไทยนั้น จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,491,000 บาทครับ ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ